สวัสดีครับพ่อดิวนะครับ อ่าวันนี้มี ประสบการณ์ความรู้ในบ้านอีกเรื่องหนึ่งนะครับ วันก่อนก็ได้ลงคลิปเกี่ยวกับห้องน้ำไปแล้ววันนี้มาดูในส่วนของงานครัวกันบ้างนะครับ อ่าปัญหาของบ้านพ่อดิวก็คือว่าพ่อดิวเนี่ยใช้ชุด อ่าชุดแก๊สนะครับของยี่ห้อ เอ็กเชียนะครับมีทั้งในส่วนของที่ดูดฟันและก็ตัวแก๊สนะครับ ประเด็นก็คือว่าพ่อดิวเนี่ยมาอยู่บ้านหลังนี้ประมาณสามปีแล้วก็คือปกติก็จะเปิดแก๊สก็คือเนี่ยครับ นี่ครับอย่างเนี้ยมันก็จะเป๊ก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 ตรงเนี้ย อ่าตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับเนี่ยตอนนี้เห็นไหมครับได้ยินเป๊กเดียวอ่า แล้วก็ก็คุยกับทาง แม่แอมเขาแม่แอมก็บอกว่าสงสัย อ่า แก๊สคงใกล้จะหมด แอมทำอะไรอ่ะ
จุดแก๊สเนี่ย
ฮะ
แก๊ส
ทำไมจุดอย่างนั้นนะ
สงสัย สงสัยแก๊สจะหมดมั้ง
เฮ้ยไม่น่าจะใช่นะ เดี๋ยวพ่อบ้านที่ชื่อดิวดูแลให้นะ <laughs> เออพ่อดิวก็เลย ก็ก็เอาจริงนะครับก็คือเราก็ใช้งาน เป็นหลักนะครับเราก็ไม่ได้ดูในส่วนของการ เอ่อ service อะไรยังไงต่างๆพวกนี้ครับ ก็เลยว่าเออ การจุด spark อย่างนี้มันน่าจะต้องมีไม่น่าจะเกี่ยวกับตัวตัวแก๊สนะครับก็เลยเออมามามาไล่ดูนะครับ นี่ครับของพ่อดิวนะครับนี่ครับย่อ Exia นะครับนี่บอกอีกรอบนึงครับย่อ Exia นะครับเผื่อ เพื่อนๆท่านไหนนะครับอาจจะใช้ย่อเดียวกันหรือว่ารุ่นเดียวกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะครับแต่ว่าผมว่า ถ้า เตาแก๊สประมาณนี้ครับ ก็น่าจะหลักการคล้ายๆกันนะครับพอดีก็เลยมาไล่ดู นี่ครับมาไล่ดูนะครับข้างล่างนะครับ ว่ามันมีจุดไหนที่น่าจะ คิดว่าอาจจะต้องเป็นพวก แบตหรือว่าเป็นถ่านอะไรพวกนี้ครับ นี่ครับก็ไปเห็นนี่ครับจุดนี้ครับ นี่ แล้วก็ไม่เคยถอดนะครับแต่ถ้าถ้าจะดูก็คือว่าตัวเนี้ย มันเหมือน เป็น อ่าเขาเรียกไงไงพับได้ อะไรเนี่ยครับ ไม่เคยถอดด้วยนะครับสรุปคือ ต้องกดนะครับนี่เห็นไหมครับ กดตรงนี้ครับ เห็นไหมครับ กดเข้าในอ่าแล้วก็ สิ่งที่เห็นนะครับผม นี่เป็นฐาน อ่าเดี๋ยวไปดูในส่วนของ รายละเอียดของถ่านกันนะครับว่าถ่านเป็นแบบไหน ก็ถ่านนะครับนี่ครับนี่เขาถึง ออกมาอย่างนี้เลยครับเหมือน ใส่ไฟฉายครับดันไปในส่วนที่เป็นสปริง อ่า นี่ครับเป็นถ่าน เป็นถ่านไซส์ดีนะครับ หนึ่งจุดห้า โวลต์ ก็พอดีก็ไปหาตาม ร้านสะดวกซื้อหรือว่าตามร้านก็คือ ก็เหมือนขนาดไซส์เดียวกับถ่านไฟฉายนะครับ นี่ครับ <coughs> อันนี้ถ่านเก่านะครับนี่พอดิวได้ชุดใหม่มาแล้วครับ อ่า นี่ครับ เป็นไซส์ดีเหมือนกันนะครับ อ่าวิธีการก็เนี่ยครับ ดูได้เลยครับ เปลี่ยนครับ อ่า อืม นี่รอบแรกติดเครื่องมานะครับใช้ได้ประมาณสามปี อ่านี่ก็แค่นี้ครับก็ปิดล็อกเลยครับโอเค เรียบร้อยเดี๋ยวเรามาลอง เทสกันครับ ว่าจะ ได้หรือเปล่า วิธีการนะครับก็เปิดถังแก๊สปกตินะครับ อืม อ่าเห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ อืม นี่ ได้เลยครับ นี่ครับ โอเคเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับในส่วนของ อ่าช่องอิงดาวอิงเดือนแฟมิลี่นะครับ อันนี้จะว่าไปแม่บ้านทำเองได้หรือเปล่า ก็ไม่กล้า confirm นะครับว่าแม่บ้านจะทำได้เปล่า
ทำได้แต่มีพ่อบ้านมาทำอะไร ก็ต้องอ้อนพ่อบ้านสักนิดนึง
อ๋อโอเคนะครับประมาณนี้นะครับก็นี่นะครับลองถ้าเกิดใครเจอปัญหาตรงนี้ครับ ก็แก้ไขกันประมาณนี้แหละครับ ยังไงก็ฝากไปด้วยนะครับในส่วนของช่องอิงดาวอิงเดือน อ่าเดี๋ยวพอดีถ้าเกิดมีเจอเคสอะไรที่หลักๆก็คงเน้นอ่าภายในบ้านนี่แหละครับเดี๋ยวถ้าเจออะไรก็เดี๋ยว ลงไว้ในช่องเรื่อยๆนะครับยังไงก็ฝากกดติดตามกันด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ นี่ต้มมาม่าดีกว่ามื้อนี้ <laughs>